ต่อมาก็มาดูเก่งที่สองของครั้งที่5เปิดไปหน้าที่112 112 อนันทเถรสะปัญหาวัตถุ คำว่าเรื่องแห่งปัญหาของพระเถระที่ว่าอานนท์มยาวุจติอันข้าพระเจ้าจะกล่าว สถานพระศาสดาวิหารโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอารัพะทรงปรารภปัญหาซึ่งปัญหา อนันทเถระสะของพระเถระที่ว่าอานนท์กถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่าทุลภูปุริสาชัญโยดังนี้เป็นต้น หิดังจะกล่าวโดยพิสดารเอกทิวสังในวันหนึ่ง เถโรอันพระเถระนิสิโนนั่งแล้วที่วาดอานีในที่เป็นที่พักในเวลากลางวันจากนั้นคำว่าที่วาดตัวเดียวนี่แปลว่า ในที่ คือที่เป็นที่พักในเวลากลางวันนะในที่เป็นที่พักในเวลากลางวัน จินเตสิคิดแล้วอิติว่า เปิดมาถึงตรงนี้ตรงอุปัชติติตรงนี้ จินเตสิคิดแล้วอิติว่า เลขในอันนี้เรายังจะแปล ประโยคแรกไม่ได้ เพราะว่ามันจะอยู่เลขในอีกชั้นหนึ่งฉะนั้นประธานของเขาจริงๆก็คือตัวนี้อุปติฐานานิตัวนี้คือตัวประธาน นี่ หลังจากที่ว่าจินเตสิคิดแล้ว อิติว่านี่อุปติฐานานิอันว่าที่เป็นที่เกิดขึ้นนี่คือตัวประธานนะอุปติแปลว่าเกิดขึ้น แล้วมีรอยเชื่อว่าเป็นที่เพราะว่าเป็นที่กรุณาสรณะด้วย อันว่าที่เป็นที่เกิดขึ้นทั้งหลาย หัตถิอาชายาทินังอันนี้โยกอะไรมา สตะ วิ เส สานัง แห่งสัตว์วิเศษทั้งหลาย อันว่าที่เป็นที่เกิดขึ้นแห่งสัตว์วิเศษทั้งหลาย มีช้างเชือก อาชาใน เป็นต้น นี่สัทธาราประโยคนี้เป็นประโยคกรรมวาจกนะก่อนจะแปลกิริยาตัวอะไรตัวอะไรก็แล้วแต่ต้องมีตัวนั้นเป็นตาขึ้นมาก่อนคือเอาสัทธาราเนี่ยเป็นตัวอนัพิจกตา อันพระสัตดา วัฏันเตนะผู้เมื่อตรัส แล้วก็ตรงนี้โยก วัจนานิ มาหนึ่งตัวด้วย ผู้เมื่อตรัส วัจนานิซึ่ง พระดำรัสทั้งหลาย อาทีนิมีพระดำรัสว่า เราค่อยเข้าไปข้างใน ประโยคแรก หัตถาชานิโย อาว่าช้างเชือกอาชาใน อุปัจจติย่อมเกิดขึ้น ฉัตทันตะกุเลวาในตระกูลแห่งช้างฉัตทัน หรือ อุโบสถกุเลวาหรือว่าในตระกูลแห่งช้างอุโบสถ แล้วก็อาสาชานิโย อันว่าม้าตัวอาชาไนย แล้วก็ใส่อุปัชติขึ้นมาอุปัชติ คือใส่กริยากุมภาคขึ้นมานั่นเอง อุปัชติ ย่อมเกิดขึ้น สินทวกุเลวาในตระกูลแห่งม้าสินทบหรือ วราหกะอาสราชกุเลวา หรือว่าในตระกูลแห่งม้าผู้พระราชาชื่อว่าวราหก แล้วก็ต่อมาโค อาชานิโย อันว่าโคตัวอาชาไนยและตัวนี้ก็ใส่กุภามาอีกอุปัชติย่อมเกิดขึ้นทักขิณาปเท ใน ชนบทอันนี้ชนบทนะอันนี้ตระกูลในชนบทชื่อว่าทักขิณาบท แล้วก็ดังนี้เป็นต้น แล้วกลับมาแปลเกียร์กุภาคตรัสแล้ว ได้ไหม ซับซ้อนดีไหม
แค่เปิดก็ง่วงเลย
แค่เปิดมาก็มึนแล้ว ต้องเข้าใจไว้ก่อนหลังจากที่คิดแล้ว ตัวที่ปฏิ ตัวที่จะเป็นประธานของ ตัว ประธานของประโยคแรกที่ต้องแปลเนี่ยต้องแปลอุปติฐานานิก่อนคือคิดแล้วว่า แล้วก็แปลตัวนี้เอาไว้ที่เป็นที่ เกิดขึ้นทั้งหลายแห่งสัตว์วิเศษทั้งหลายมีช้างนะช้างเราเรียกว่าเชือก แห่งสัตว์วิเศษทั้งหลายมีช้างเชือกอาชนัยเป็นต้นอันพระศาสดาผู้เมื่อตรัส ซึ่งพระดำรัสทั้งหลายมีพระดำรัสว่า เราก็แปลแล้วก็ค่อยแปลกี่ประโยคข้างในมี1ประโยค2ประโยค3ประโยคพอแปล3ประโยค จบแล้วก็ดังนี้เป็นต้นแล้วค่อยแปลเกียร์กุมภาคของประโยคข้างนอกคือกติตานิตรัสแล้ว ข้างในทั้ง3ประโยคเป็นกัตตุวาจกธรรมดาเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าคถะ ชัตตันตะกุเลหรืออุโบสถะกุเลตัวเนี้ยเวลาสำคัญคือเป็นวิสยาธาระในอุปัจจติเพราะว่าในตระกูลถือว่าเป็นที่อยู่อาศัย แล้วตอนนี้ อาสาชานิโยก็เป็นตัวประธานคือม้าตัวอาชนายเป็นตัวประธานเราต้องใส่อุปัจจติขึ้นมาเป็นกิริภาค พวกสินทวกุเลหรือเวลาอากาศอาสาราชกุเลก็เป็นวิสยาธาระในอุปัจจติที่ เป็นเกียร์ภาค ประโยคที่3ก็โค อาชานิโยคือโคตัวอาชานายเป็นตัวประธานปฏิกุภาคแต่ว่าไอ้ทักขิณาปเทตัวเนี้ยสำคัญเป็นอาธาระใน อุปัจจติเพราะไม่ใช่เป็นตระกูลเป็นชนบทว่าง ก็คือไม่ได้ให้เป็นจัดว่าเป็นที่อยู่อาศัยมันอยู่ว่างเกินไปก็ทักขิณาปเทก็เป็น อาธาระในอุปัจจติ อิติตัวนี้ อิติตัวนี้อาทินิวัจนานิเป็นตัวเปิดอิติศัพท์ตัวนี้ก็คือสรูปะในอาทินิวัจนานิ ส่วนอาทินิวิเศษณะของวัจนานิวัจนานิก็อวุตกรรมะในวัฏันเตนะวัฏันเตนะคือวิเศษณะของสัทธาราสัทธาราก็คืออนะวิติกตาในกติตานิตัวนี้ ส่วนหัตถิอาชานียาทินังวิเศษณะของสัตตวิเศษานังสัตตวิเศษานังตัวนี้แปลว่าแห่ง ก็เป็น สามีสมถะในอุปติฐานานิคือถ้าเอาเราแปลที่เนี่ยทับศัพท์ที่ตัวเนี้ยที่เนี่ยแห่งที่เข้ากับคำว่าที่เนี่ยเป็นสามีสมถะหมดถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นแปลว่าที่เป็นที่เกิดขึ้น <coughs> ยังเป็นศัพท์นามกิจ แต่ว่าเอาตัวหลังเป็นสำคัญฉะนั้น วิเศษสานังก็เป็นสามีสมถะใน อุปติฐานานิ ส่วนตัวนี้คือตัวประธานคือเป็นวุตกรรมะในกติตานิกติตานิก็เป็นจิตบท กรรมวาจก พอจะมองออกนะ ต่อมา ปณะ แปลว่า ปุริสาชานิโย อันว่าบุรุษผู้อาชนัยนี่คนใช้คำว่าผู้ที่ผ่านมาข้างบนใช้คำว่าเชือกใช้คำว่าตัวหมดนะแต่ตัวนี้ แต่ว่าปุริสาชานิโยอันว่าบุรุษผู้อาชนัย อุปัชติย่อมเกิดขึ้นกหังฐาเนลุโข ในที่ไหนหนอแลอิติอย่างนี้ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นอุปสังคมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้ว ซึ่งพระศาสดาวันทิตวา ถวายบังคมแล้วปุจิทูลถามแล้วอีตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั่น สถาอันว่าพระศาสดา วัตวาอยู่ข้างล่างนี่ตรัสแล้วอิติว่า ปุริสาชานิโยนามะ ชื่ออันว่าบุรุษผู้อาชาใน นะ อุปัจจติ เอานะแปลทีหลังกันอุปัจจติย่อมเกิดขึ้นสัพพัฏฐานีในที่ทั้งปวงนะหาไม่ได้ ถ้าแปลว่านะหาไม่ได้ก็นักศัพท์ก็เป็นปฏิเสธนธรรม แต่ใครแปลว่าย่อมไม่เกิดขึ้นนาศัพท์ก็เป็นปริเสธะในอุปัจจติได้อีกครั้งหนึ่งชื่ออันว่าบุรุษผู้อาชนัยย่อมเกิดขึ้นในที่ทั้งปวง นะหาไม่ได้ แต่ว่า ก็ขึ้นประธานมาคือตัวนี้แหละปุริสาชานิโย อัตบุรุษผู้อาชาใน อุปัจจติย่อมเกิดขึ้น มัชฌิมเทสถานี ในที่อันเป็นมัชฌิมประเทศ ฉะนั้นตัวนี้คือเป็นตัวสันนิพัฒน์ตัวแรก ที่เหลือที่มีรูปเป็นสันนิพัฒน์คือวิสนะของตัวนี้ทั้งหมดย่อมเกิดขึ้นในที่อันเป็นมัชฌิมประเทศ ติโยจนะสตายามี อันมีร้อยแห่งโยชน์สามเป็นส่วนยาว อันมีร้อยแห่งโยชน์สามเป็นส่วนยาวอุจุกโตโดย ตรง แล้วก็นวโยจนะสตปมานา อันมีร้อยแห่งโยชน์เก้าเป็นประมาณ อาวัตโตโดย กลมฉะนั้นนี่คือตรงนะอันนี้โดยตรง โดยตรง อันนี้ก็คือ โดยกลมฉะนั้น ตรงกับกลมนี่มันต้องดูให้ออกว่าตรงไหนเป็น ตรงอันไหนอุชุอุชุคือตรง อาวัตโตคือ กลม อีกครั้งหนึ่งปะนะแต่ว่าอันว่าบุรุษผู้อาชาไนยย่อมเกิดขึ้นในที่อันเป็นมัชฌิมประเทศ อันมีร้อยแห่งโยชน์สาม เป็นส่วนยาวโดยตรงหรืออันยาวโดยร้อยแห่งโยชน์สามโดยตรง ให้แปลให้เหมือนกันแล้วกันอันมีร้อยแห่งโยชน์สาวขอไปอันมีร้อยแห่งโยชน์สาม เป็นส่วนยาวโดยตรง แล้วก็อันมีร้อยแห่งโยชน์เก้าเป็นประมาณโดยกลมแล้วก็จบ จะ ก็ ขึ้นประธานมาเหมือนเดิมปุริสาชานิโยอ่านว่าบุรุษผู้อาชาใน นะ ขอไปแปลตัวนี้ก่อน อุ ปัจจโตเมื่อ เกิดขึ้น อุปัจจติย่อมเกิดขึ้น ยสมิงวาตัสมิงวากุเล ในตระกูลใดหรือว่านั้นนะหาไม่ได้ อีกครั้งหนึ่งอันว่าบุรุษผู้อาชาไนยเมื่อเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นในตระกูล ใด หรือว่านั้นนะหาไม่ได้ ก็คือยัสมิงก็ดีตัสมิงก็ดีเป็นวิสนะของกุเร กุเรก็เป็นวิสยาธารในอุปัจจติเห็นไหมง่ายส่วนนักสัตก็เป็นปฏิเสธนทะ ประโยคต่อมา ขึ้นมาทางใหม่ปุริสาชานิโยอันว่าบุรุษผู้อาชาไนย อุปัจจติย่อมเกิดขึ้น แล้วตรงนี้เราต้องแปลประโยคร่วมก่อนคือแห่งหนา และตัวคติยะมหาสาระพรหมณะมหาสาระปุรานังเนี่ยคือแปลว่าแห่งหนา ย่อมเกิดขึ้นแห่งตระกูล ของกษัตริย์ผู้มหาศาลและพราหมณ์ผู้มหาศาลทั้งหลายนะ อัญญตรสมิง เอวะ โยกุเรก็มา ในตระกูลใดตระกูลหนึ่งนั่นเที่ยว อิติดังนี้ อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ว่า ตรงนี้เราก็โยกปุริสาเมื่อกี้คือปุริสาชานโยขึ้นมาก็เป็นเสกตาในอุปัชติอุปัชติอาคริบทกตุวะจบ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นประโยค รวมคือรวบก็ขัตติยะมหาสาระพรหมณะมหาสาระกุลานัง นิทารณะ ดังนั้นตัวที่แปลว่าข้างหลังเราเรียกว่านิทารณะ นิทารณะในอัญญตรสมิงกุเล อัญญตรสมิงกุเลนิทา นี่อะไร เราจะได้ดู นิทา ระ นิยะ จากนั้นตัวนี้คือนิทารณะในอัญญตรสมิงกุเล อัญญตรสมิงกุเลคือเราใส่มัญญมกไปเลยอัญญตรสมิงกุเลนิทารณิยะเอวสัพอวทารณะเท่ากับอัญญตรสมิงอัญญตรสมิงวิสนะของกุเลกุเลก็เป็นวิสยาธารในอุปัจจติ คือการสัมพันธ์นิทารณะนิทานิยะเนี่ยคือพอเราเอานิทารณะเข้าในตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ออกไปเลย คือสภาพออกไปเลยก็คืออัญญสมิงกุเลก็เป็นนิทานิยะเสร็จแล้วมันทำหน้าที่อะไรในประโยคนี้ก็ค่อยสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งนึงคือเอวสัพ อวทารณะกับอัญญตรสมิงอัญญตรสมิงวิสนะของกุเลกุเลก็เป็นวิสยาธารในอุปัจจติ ต่อมา ตัดแล้วซึ่งคาถานี้ว่า ตรงนี้ง่ายแล้ว ปุริสาชัญโย อันบุรุษผู้อาชนัย ทุลโภเป็นผู้อันบุคคลได้โดยยากแล้วก็โหติย่อมเป็น อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร ต่อมาโสปุริสาชัญโยอันบุรุษผู้อาชนัยนั้น ชายติย่อมเกิดสัพพะฐานีในที่ทัพปวงนะหาไม่ได้นะสัพพะโยกฐานีเข้ามาไม่มีอะไร เริ่มจะมาโส ก็โยกตัวนี้มาปุริสาชัญโยอันว่าบุรุษผู้อาชาในนั้น ทีโร ผู้เป็นปราชญ์แต่ตัวนี้ก็เป็นวิเศษณะด้วยนะตัวนี้โยกตัวประธานตัวนี้มาอันบุรุษผู้อาชาในนั้นทีโรผู้เป็นปราชญ์ ชายติอันนี้คือในคาถาติวัตมานาเนี่ยเราเขาสามารถเอา e เป็น e ได้แต่เวลา สัมพันธ์หรือแปลก็คือรูปเดิมมาคือชายติ ถามว่าบุรุษผู้อาชาในนั้นผู้เป็นปราชญ์ย่อมเกิดยะถะ โยกอะไรมากุเล เพราะว่าประโยคตาเขาโยกกุลังเข้ามา ย่อมเกิดในตระกูลใดตังกุลังว่าตระกูลนั้น ตรงนี้จะเป็น สุขัง กับ เอทติ เนี่ย ตังกุลังว่าตระกูลนั้นเอทติย่อมถึงสุขังซึ่งสุขอิติดังนี้ นะคาถา ไม่มีอะไร มาดูแก้ อันนี้ก็ตั้งอัด เดียวเท่านั้นตัวนี้เลยอัตโธอันว่าอิติว่า ไงที่ ก็ง่ายดีปุริสาชัญโยอนุบุรุษผู้อาชาใน ทุลโภ เป็นผู้อันบุคคล ได้โดยยาก ตัวนี้มีในคาถาคือเสร็จแล้วต้องใส่โหติมาคุมผ้าก่อน โหติ ย่อมเป็น เสร็จแล้วทั้งทุลโภโหติคือตัวที่มีอยู่ในคาถานั้นคือตัวที่ต้องไขไปคือทุลโภโหติ ไม่ใช่ทุลโภตัวเดียวไขไปนะต้องทุลโภโหติด้วยเพราะข้างล่างตัวนี้ มันจะต้องมีโหติมา เหมือนกันเพื่อให้เสมอกับตัวด้านหน้าด้านบนเนี่ย ทุลโภโหติคือว่า สุรโภ เป็นผู้อันบุคคลได้โดยง่ายแล้วก็อัฏฐา ชานิยาทโยอันนี้ก็โยกสัตตะวิเศษาเข้ามาโยกให้แล้วกัน เป็นผู้อันบุคคลได้โดยง่ายราวกับอันว่าสัตว์วิเศษทั้งหลายมีช้างเชือกอาชาในเป็นต้น แล้วก็โหติย่อมเป็น นะหิหาไม่ได้แลหิตัวนี้แปลว่าแลนะหิศัพท์ตัวนี้เป็นวัจนาลังการะ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นประธานใหม่มันไม่ได้เป็นนิบาตต้นข้อความฉะนั้นหิตัวนี้มีต้องแปลว่าแลเท่านั้น ก็จะเป็นหิศัพท์วัจนาลังการะ ต่อมาโสกโยปุริสาชัญโยเข้ามาอนุบุรุษผู้อาชาในนั้น นะชายติย่อมไม่เกิดสัพพะฐานีอันนี้ยกฐานีเข้ามา ย่อมไม่เกิด ในที่ทั้งปวง จำคำนี้ไว้ดีในที่ทั้งปวง เสร็จแล้วก็คือปัจจันตะเทเสวะ อันนี้เราโยกฐานีเข้ามาเป็นสัตตมีพัฒน์เอกวัจนะ แล้วว่าในที่ทั้งปวงนี่มันยังไม่เข้าใจว่าในที่ไหนบ้างก็จะเป็นการขยายไป ฉะนั้น อะไรในตัวของวิเศษราพีที่เราท่องมันท่องว่าไงนะ แยกจำนวนออกไปจากเดิมเห็นไหมมี พันธวัจนะเสมอกันฉะนั้นปัจจันตเทเสตัวเนี้ย ก็จะเป็นแผลว่าในที่ทั้งปวงมันคืออะไรบ้างฉะนั้นตัวเนี้ยเราจะเรียกว่าวิเศษราพีฉะนั้นต้องมีคำแปลว่าคือเพิ่มเข้ามาด้วย ไม่ใช่คือว่าที่เป็นการไขนะเป็นคือเฉยๆไม่มีคำว่าว่า อันว่าบุรุษผู้อาชานั้นผู้เขียนยังไงนี่ อาชา ใน มียอยักษ์ไหม มีอีกแต่เขียนไม่ได้อีกต้องออก อ่านว่าบุรุษผู้อาชาในนั้น ย่อมไม่เกิดในที่ทั้งปวงปัจจันตเทเสวาคือ ในปัจจันตประเทศหรือ นีจกุเลวาหรือว่าคือในตระกูลอันตะ มีคือสองคือเลย เดี๋ยวเราเข้ามาสัมพันธ์ก่อนเลิกแล้วกัน นะแต่ว่า โส ปุริสาชโยอันว่าบุรุษผู้อาชาในนั้น นี่ ชายติย่อมเกิด เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นรูปถอนเหมือนตรงคอกถาคือเอาแห่งหนาก่อนย่อมเกิดขัตติยะพราหมณกุลานัง แห่งตระกูลของกษัตริย์และพราหมณ์ทั้งหลายหนาอัญญตัสมิงกุเรในตระกูลใดตระกูลหนึ่ง พอแปลตรงนี้ อภิวาทนาทิสักการะกรณฐานี ในที่ เป็นที่กระทำ ซึ่งสักการะ มีการกราบไหว้เป็นต้นหรือมีการอภิวาทเป็นต้น มหาชนสัตว์แห่งมหาชนมัชฌิมเทเสเอวะในมัชฌิมประเทศนั่นเที่ยว ได้ไหม ย่อมเกิดคือขึ้นประธานมาก่อนคือแต่ว่าอบุรุษผู้อาชาในนั้นย่อมเกิดแห่งตระกูลของกษัตริย์และพราหมณ์ทั้งหลายหนาในตระกูลใดตระกูลหนึ่งในที่เป็นที่กระทำซึ่งสักการะมีการอภิวาทเป็นต้นแห่งมหาชนในมัชฌิมประเทศนั่นเที่ยว แล้วก็ เกือบสุดท้ายแล้วจะ ก็โสปุริสาชัญโยอันว่าบุรุษผู้อาชาในนั้น แล้วก็แปลวิสนกรทีโร่ ผู้เป็นปราชญ์มีในคาถาต้องไขไป ทีโร่คือว่า อุตตมปัญโยผู้มีปัญญาอันสูงสุด แล้วก็มีขยายต่อไปอีกต้องไขคำว่าคือว่าต่อไปอีกคือว่า สัมมาสัมพุทโธผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชายมาโน เมื่อเกิดเอวังอย่างนี้ ชายติย่อมเกิดยถะ โยกุเล ในตระกูล ใด ตังกุลังอวตระกูลนั้นอยู่อีกหน้าหนึ่งสุขัง เอทติ ย่อมถึงซึ่งสุขไหนสุขังเอทติคือตัวที่มีในคาถาฉะนั้นต้องไขไปอีก สุขังเอทติคือว่า สุขปัตไตวะ เป็นตระกูลถึงแล้วซึ่งสุขนั่นเที่ยวโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ แล้วก็ตถาปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ปัทสะแห่งบทอิติว่าจุลโภดังนี้เป็นต้น จากนั้นเวลาสัมพันธ์ได้ไหม สัก5 นาทีน่าจะจบอยู่ ตถา วิเศษณะของปเทสุ ปเทสุนิทรณะใน ปัทสะ ทุลโภสรุปะในอิติอิติสัพอาทยถะ ฉะนั้นอิติตรงนี้ใช้สรุปะไม่ได้แล้วนะเพราะดังนี้เป็นต้นอิติสัพก็เป็นอาทยถะในปัทสะปัทสะสามีสมถะในอโท โถเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องสะพานวิสัพ
อายารัม
วักยารัมภะปุริสาชัญโยติกตาในโหติ โหติสองบทมีสองตัวนะติกตาในโหติโหติสองบทอานิบทกตุวาจกแล้วก็สุรโภวิกติกตาในโหติ นาสัพปฏิเสธนทาทีสัพ
วาจ
วัจนาลังกานะ วิยศัพท์อุปมาโชตกะเท่ากับอัฏฐาชานิยาทโยสตวิเศษาอัฏฐาชานิยาทโยวิเศษณะของสตวิเศษาสตวิเศษาอุปมาลิง อุปมา ลิงกทะ กินกันหมด อุปมาลิงกทะ ถูกก็ถูกก็สุลโภวิกติกตาในโหติ ต่อมาก็ไข
สุร
สุลโภโหติวิวาริยะใน เนี่ยหมดเลยเนี่ย วิวาริยะในนหิอัฏฐาชานิยาทโย สตวิเศษาวิยะสุลโภโหติแล้วก็ใส่มยมกแทนพวกนี้คืออ่านซ้ำนั่นแหละก็คือนะหิอัฏฐาชานิยาทโยสตวิเศษาวิยะสุลโภโหติวิวรณะ แล้วก็โส วิตนะของปุริสาชัญโยปุริสาชัญโยสิกตาในชายติชายติอายบทกตุวาโจ สัพพะวิเสนะของฐานีฐานีอาคาระใน ชายติ วาสองศัพท์ปัทวิกัปปทะเท่ากับปัญจตะเทเสและนีจะกุเล ปัญจตะเทเสก็ดีนีจะกุเลก็ดี วิเสส ลาภีต้องเขียนได้แล้ว เริ่มจะได้ใช้กันแล้ว ท่องมาทั้งปีไม่เคยได้ใช้เลย
ก็ออกคือ
คือไง
ไง
แล้วก็คือที่วัจนะวิภัตเสมอกัน คือฉะนั้นปัจจันตเทเสก็ดีนีจะกุเลก็ดีวิเศษลาภีของสัพพะนี่
ฐานี
ต่อมานศัพท์ก็บริเสทะในชายติปนศัพท์
กำดับ
เมื่อกี้ไม่ใช่วักยรันทะไม่ใช่ก็ปนศัพท์แต่ว่า วิเศษโชตกะเราขึ้นมาปริสาชัญโยสิกตาในชายติชายติไม้บทกตุวาโจเอวศัพท์อวธารณะเท่ากับมัชฌิมะเทสี มัชฌิมะเทสี อาธาระใน ชายติตัวนี้แล้วก็มหาชนะสะ ในที่เป็นที่กระทำซึ่งสักการะมีการอภิวาทเป็นต้นแห่งมหาชน
อ่า
ภาวะถ้าภาวะต้องตัดฐานีทิ้งไป
ที่สาม
และมหาชนะสังก็เป็นภาวะที่สมถะในอภิวาทนาทิสักการะ
กร
กรณะ
คิด
ขีด ส่วนอภิวาทนาทิสักการะกรณฐานี อาธาระใน ชายติ ขัตติยะพรหมณกุลานัง นิทารณะในอัญญตสมิงกุเล อัญญตรสมิงกุเรนิทารณิยะ อัญญตรสมิงวิสนะของกุเลกุเรวิสยาธาระในชายติ ต่อมาจะ สับมักยารัมภะ โส โสดีไหม โสไม่ดีอีกแล้ว โสก็ดี ทีโรก็ดีอุตมะปัญโยก็ดีสัมมาสัมพุทโธก็ดีวิเศษณะของ ใครที่ขึ้นมาเป็นประธานของปุริสาชัญโยปุริสาชัญโยเวกตาใน ทายติทายติอาหิบทจตุวาจกเสร็จแล้วก็ไล่มาต่อเอวัง เอวังสัพกิริยาวิเศษณะในชายมาโนชายมาโน
กับ วิเศษณะ
จะเป็นวิเศษณะเรือพันดี
เสนะ
ในเมื่อตัวขยายประธานและอะไรมันอยู่หลังตัวบทแปลว่ามันไม่ ได้อยู่ แต่ตัวนี้ก็ทายมาโนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นวิเศษณะเช่นกันทายมาโนก็เป็นวิเศษณะของ วิสาชัญโย
สอง ในเรา
ดูดิเขาวางขนาดเขาวางวิเศษณะอื่นไว้ข้างหลังเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเป็นวิเศษณะด้วยมันเช่นกันจากนั้นวิสาทายมาโนก็เป็นวิเศษณะของวิสาชัญโย แล้วก็ ยะถะ เนี่ยทำไมมันสระเอมันฮะมันไปอยู่ตรงนี้ เริ่มรวนแล้ว มึนยะถาวิเศษณะของกุเลกุเลวิสยาธาระใน
จา
ทายติ และตัวหลังตัวไหนยังไม่ได้สัมพันธ์บ้าง
มีนะครับ
ไขยังไม่ได้ไขท่านเอง
ไม่ได้ขายเข้า
ทีโร วิวริยะในอุตมปัญโยอุตมปัญโยวิวรณะและวิวริยะในสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธเวรณะ คือ ถ้ามันมีสองตัวก็ตัวนี้ก็วิวริยะในตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นวิวรณะมันก็จบแต่ถ้าเกิดมันมีไขไปอีกตัวหนึ่งก็แปลว่าตัวเนี้ย มันเป็นวิวรณะแล้วมันต้องเป็นวิวริยะอีกครั้งหนึ่งด้วยคือทีโรวิวริยะในอุตมปัญโย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ โสมีในคาถาทีโรตั้งแต่ทีโรในไขคือทีโรคือวิวริยะในอุตมปัญโยอุตมปัญโยวิวรณะเสร็จแล้วก็และ วิวริยะในสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธก็เป็นวิวรณะ ประโยคต่อมาตั้งสัมพันธ์ว่าอะไร
เสนะ
วิเศษณะของกุลังกุลัง สีกตาใน
เอถะ เอทติ
ถ้าไม่ได้คืนนี้ก็ยังไม่เลิกนะ แค่สองประโยคแค่ประโยคสุดท้ายถ้าไม่ได้ทำมันรู้ไป
ติเอทติ
กุลังสิกตาใน
เอทติ
เอทติ
นั่นกลับกันได้กลับได้
เอทติ แค่นี้เหรอ มีแล้วไหมไม่มี
และ
เอโหติโหติอยู่ไหน อยู่นี่ฉะนั้นตามวิจารณของกุลัง กุลังสิกตาในเอตติและโหติ เอตติและโหติอาวิบทกตุวาจกแล้วไงต่อ สุขัง
พุต
อวุตกรรมะในเอตติแล้วไงต่อ เอวสัพอวคารณะเข้ากับสุขปตังสุขปตัง วิกติกตาในโหติแล้วมีไข่ไหม
มีครับ
ไขมาไขยังไง
เมทติ
สุขังเอทติ วิวาริยะในสุขปตังโหติ สุขปตังโหติวิวรณะ
ติสัพ
ติติตาก็ตุปะในโหอโถตินัคคะ จบกันสักทีหนึ่ง แต่ถ้าใคร ยังนึกหลักสมบัติไม่ได้นี่ ต้องไปทวนนะครับ ต้องไปทวนนะครับไม่มีใครช่วยเหลืออะไรได้แล้วถ้าไม่ทวนเอง โอเควันนี้เอาเท่านี้